บทกลอนสระไอไม้ม้วนเราจะมาเคลื่อนไหวมือประกอบกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูท่ากันก่อนนะคะ
1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7
อาจารย์จะตบมืออย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะจบบทกลอนนะคะ เรามาท่องบทกลอนพร้อมเคลื่อนไหวมือไปพร้อมกันเลยค่ะ
ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อ มิหลงใหลใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบแลน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัว หูตามัวมาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง 20 ม้วนจำจงดี
แม้ว่าบทกลอนจะยาวแค่ไหนนะคะ แต่ถ้าเด็กได้เคลื่อนไหวไปพร้อมกันแบบนี้แล้วรับรองเด็กจำได้แน่นอนค่ะ